สวัสดีครับผมสวัสดีครับปู่เยี่ยมพารวย สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะครับผมที่กำลังติดตามปู่เยี่ยม วันนี้ปู่เยี่ยมก็พามา พบกับหลวงปู่หมุนอีกแล้วครับ ที่วัดป่าชมภูนิมิตนะครับผม ชมบริเวณวัดก่อนนะครับผม ศาลาหลังใหญ่ เอางวดที่แล้ว ปู่เยี่ยม นำเสนอในชุด มาทำเวียก หรือมาทำรับโชคต่อชะตา นะครับให้คนต่างประเทศ ปู่เยี่ยมก็มาขอตัวเลขโชคลาภจากหลวงปู่นะครับผม ก็ได้ตัวเลขนะครับ เข้านะครับผม ตามปกติคนก็จะมา ทำต่อชะตาสะเดาะเคราะห์ ที่วัดปู่เนี่ยเยอะมาก นะครับผม วันนี้ก็ทำไปแล้วกลับไปแล้ว แม่ออกก็กลับบ้านให้หมดแล้วเรามาตามตัวเลขกันดีกว่าครับผม ว่างวดนี้หลวงปู่จะให้ที่ตัวไหนนะครับตามมาชมนะครับผม ตัวเลขงวดที่แล้วนะครับผม วันที่1 มกราคม 2565นะครับ เลขเจิมรถนะครับผม เจิมรถใหม่แมวขึ้น2 ตัว หลวงปู่ทำพิธีเจิมรถแมวก็ขึ้นไปด้วยนะครับผม เลขรถก็5966แล้วครับ เข้าที่59ปังปังนะครับผม วันนี้ปู่เยี่ยมก็เลยตามมาขอ ตัวเลขโชคลาภอีกทีหนึ่ง ปู่ก็นิมิตให้นะครับผม ลายมือปู่นะครับผม ปู่นิมิต ต่องวดนะครับ ที่649นะครับผม แล้วก็มีตัวเลข เรียงกัน6ตัวเลยกลางวันนะฮะ617480นะครับ เดี๋ยวปู่เยี่ยมจะเขียนต่อกันให้ดูนะครับผม649ปู่เยี่ยมก็กลับให้ เป็น964ครับดูตรงนี้นะครับผม เลขนิมิตปู่หมุนนะครับผม หลวงปู่อายุ78ปีแล้วนะครับปีนี้ ได้50พรรษานะครับผมบวชตั้งแต่อายุ20ปี วัดป่าชมภูนิมิตบ้านด่านนคร อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดร นิมิตต่องวดก็คือ649นะครับผมปู่เยี่ยมกลับ เป็น964ไว้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็นิมิต กลางวันนะครับรอบสองนี่นิมิตตอนกลางวัน หลวงปู่จำวัด ขณะที่เอ็นก็ได้นิมิต617 480นะครับ เจ้าภูมิบอกว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งว่างั้นเอาไปเลยรางวัลที่หนึ่ง617 480นะครับผม อันนี้เป็นเลขปู่ หมุนวัดป่าชมภูนิมิตนะครับผม วันนี้จะปังไหม ปู่เยี่ยมก็บอกท่านว่าเดี๋ยวจะมาตามอีกที่หนึ่ง ใกล้ๆวัน โชคลาภ วันหวยออกนะครับผม นอกจากนี้ก็มีตัวเลขน้ำมนต์ตัวเลข อะไรนะขึ้น รอบที่แล้วนะปู่เยี่ยมเห็น153กับ159โอ้ย มันออกจริงๆเสียดายนะครับผม ปู่เยี่ยมเขียนชอบแต่153มันไล่ไปไล่มาอยู่นั่นแหละ นะครับในคลิป ไอ้ชุดงวดที่แล้วนะครับผม วันนี้ก็ตัวเลขก็เอา ไปหารางวัลที่หนึ่งกันนะครับ617480นะครับผม อะไรจะขนาดนั้น480นะครับผม
ตัวรางวัลที่หนึ่งไปเลยพี่น้อง
วัดหลวงปู่ ร่มรื่นดีแล้วครับ เต็มไปด้วยไก่ป่า เยอะแยะนะครับ มีพ่อออกมากวาดตาด กวาดใบไม้ <laughs> โอ้สวัสดีนะคุณพ่อ สวัสดีครับผม มาขอเรียกน้ำมันหลวงปู่ เพิ่นเลยเขียนให้ งวดก่อนเพิ่นให้153กับ159เพิ่นเลขกันขึ้นขี่เทียนเพิ่นนะ โอ้คักแน่ว่ะ คุณพ่อนอนวัดพี่บ่
บ่มาเล่นกัน
โอ้ตั้งมาเล่นเย็นดี อยู่บ้านเฮานี่แหละวะติ
นี่ละ
เอ้าคุณพ่อถามเนี่ย มีคนถึงน้ำเพิ่นเรื่อยอยู่บ่ครับ
โอ้ยข่อยบ่หัวซาว่าของ
ที่โอ้ยมีแต่คนทางอื่นมาเอาเนาะมีแต่แขก
ข่อยบ่เคยซื้อ
เอ้ยผู้เฒ่าเพิ่นบ่หัวซาซั่นเพิ่นว่า
มีอยู่ไม่ออกทั้งบ้านซื้อ
นี่ออกก็ได้อยู่ติ โอ้เถาวัลย์สะพาน ใหม่มางามแท้หวัดดีครับผมเอา
เจ้าเด้อมาเอารถเด้อ ฟังเบิ่งฟังเบิ่งเดี๋ยวจะเตรียมตัวแบตนั่นแหละบัดนี้
โอ้มันคืองามแท้เพียใหม่นะ
โอ้เออจะวางเขาว่า ที่150บาทนั่นน่ะ เออ
โอ้พันกันเลี้ยวรถขึ้นไป
บอดของกูใส่กว่านี่ข่อยยังประมาณ วันยันเจ้าได้ใส่นั่นมันคล้ายๆกันนั่นละ กูใส่เราสั่งรุ่นแรงของข่อยเนี่ยข่อย
อันนี้เป็นต้นล้านเหรอคุณพ่อ
ต้นล้าน
เอามันคือมามีอยู่นี่เหรอ
เสียค่าวัด
เกิดจากบัดใดตัว
นี่
แต่ว่า
พอเป็นเล็กน้อยอย่างนี้
มันจักปีละต้นเดียวพ่อ
เว้ยแต่
ต้นพ่อต้นแม่มันอยู่ไสบัดนี้
จนพ่อตัวแม่มันตายอยู่หลัง
โอ้ตายแล้ว
หลังกู
ต้นหนึงโอ้พี่ต้นหนึงเนาะ
มันมีมากมัน
โอ้จักปีมันก็สิเป็นหมากแล้วพ่อ
โอ้ยโดนอยู่เลย
โอ้นั่นต้นใหญ่โอ้ตัวนั้นก็บ่มีหมากเนาะ
โอ้ย
เออ
อย่างนี้มันตายแล้วยัง
โอ้มีต้นลูกอยู่สี่ต้น
ต้นนี้หลังกู
เออ มีร้านมีอย่างเนาะอ้าวปู่เยี่ยมพารวย อำลาพาจากซ้ำนี่แหละครับผม เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกนะครับผม นำไปพิจารณา เป็นรางวัลที่หนึ่งได้เลยครับเด้อ เลขตัวนี้ ลงท้าย 480 นะ ผู้ใดเห็นอยู่ ลอตเตอรี่หยิบเอาเลยนะครับ นี่ต้นเปื่อย โอ้ นางเปื่อย งามดีล่ะครับ ต้นไม้ก็ได้ พอได้ชมกันละสละ ครับผม อ่ะ อำลาพาจากซ้ำนี่แหละครับ
649 964 นี่คือจังหวัดวัดนี้เพิ่นมันวัดได้หกตัวเลยพี่น้อง
ค่อยติดตามในคลิปต่อไป
เป็นรางวัลที่หนึ่ง ปู่ให้ว่าเป็นรางวัลที่หนึ่งพี่น้อง 617 617 480 อันนี้เป็นรางวัลที่หนึ่งพี่น้อง เอาไปนะ หาจับคู่สลากกินแบ่งรัฐบาลกัน